จ้างลิเกแก้บนไอ้ไข่ คอหวยแห่ส่องเลขหางประทัดชัดแจ๋ว สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปขอโชคขอลาภไอ้ไข่ที่วัดท่าคร้อนะคะ อยู่ที่หมู่ 4 ตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ มีคนดวงเฮงเขาถูกหวยรวยเบอร์นะคะ แล้วเขาก็ จ้างลิเกมาแก้บนนะคะ ไปกันเลยค่ะที่วัดท่าคร้อนะคะ หลังจากคณะกรรมการวัดได้จัดหาช่างไม้มาแกะสลักไม้ ต้นคูณนะคะ ไม้จากต้นคูณ มาแกะสลักเป็นไอ้ไข่นะคะ ขนาดความสูงประมาณ 1 เมตรนะคะ พร้อมบรรจุหุ่นไอ้ไข่ขนาดเล็กที่อัญเชิญมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปในต้นคูณที่แกะสลักดังกล่าวนะคะ โดยทางวัดท่าคร้อนะคะ มีการจัดงานปิดทองขอโชคลาภไอ้ไข่นะคะ แล้วก็ในตอนเช้าก็ทำพิธีบวงสรวงใหญ่ไอ้ไข่นะคะ เพื่อให้ชาวบ้านได้ร่วมพิธีศักดิ์สิทธิ์กันนะคะ แล้วก็ตอนกลางคืนนะคะ มีคนดวงเฮงนำลิเกนะคะ มาถวายแก้บนไอ้ไข่นะคะ โดยก่อนที่จะแสดงนะคะ ได้มีการรำถวายมือโดยคณะนางเอก และก็ตัวแสดงจากลิเกคณะ เตี้ยการ์ตูนสมบูรณ์ชัยศิลป์จังหวัดพิจิตรนะคะ มารำถวายมือเสร็จก็ได้ให้นางเอกลิเกนะคะ จุดประทัดแก้บน 1,000 นัดนะคะ นี่เลยนะคะ เลขหางประทัดที่นางเอกลิเกเขาจุดนะคะ นี่เลยนะคะ 15 กับ 068 นะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่คือบรรยากาศของวัดท่าคร้อก่อนวันหวยออกนะคะ นี่เลยนะคะ ถ้าท่านอยากไปขอโชคขอลาภไอ้ไข่ ก็ไปได้นะคะ ที่วัดท่าคร้อหมู่ 4 ตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ สวัสดีค่ะ